ผมสวัสดีครับ วันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันกับ Honda CRV มาด้วยอาการเครื่องสั่น ดูนะครับเครื่องสั่นนะครับ เนี่ยหัวนี้ไม่ทำงานนะสูบสอง
คืออะไรวะ
สูบสองมันไม่ทำงาน
อ๋อ
นะ
อันนี้มันคืออะไร
ไอตัวนี้คอยแต่ว่าหัวฉีดเราต้องถอดเช็คหัวฉีดผมเช็คคอยไปแล้วเอาคอยสูบสองมาสลับนี่แล้ว มันก็ยังเป็นอยู่สูบเดิมนะ ครับผม CRV 2008 มาด้วยอาการเครื่องสั่น นะครับเจอสาเหตุแล้ว อันนี้หยดเลยอันนี้ไม่ฉีดเลยนะ
ออกได้เลย เออตันแล้ว
ตัน
ผมก็มาล้างนี้แหละ
นะหยดแล้วนะ
เน้นเลย
หัวคนแน่นอน
ไม่ถ้าล้างมันก็จะไม่ออกมาเท่ากันแบบปึ๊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 บไง
เราต้องลองล้างดูก่อน
อ่า
ล้างเปลี่ยนกรองดูก่อน
แล้วก็จะมีเปลี่ยนไส้มันอ่ะ
ครับ
ผมก็เปลี่ยนแล้วมีเปลี่ยนในยางเยิงโอ้ย
โอเค
ใช้ทิ้งลืม
ผมตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยขึ้น test อีกรอบ ตอนนี้ก็ฉีดน้อยอยู่นะ ขึ้น test ก็มาดู กรองที่แตกออกที่เราถอดออกนะครับ นี่เลยครับ เนี่ย ที่ไปอุดตันรูหัวฉีด แล้วจะเปลี่ยนเป็นกรองนะ ของสแตนเลสให้ครับผม โอเคกำลัง test อยู่
ตีโต้หนึ่งพ่อแล้วสั่ง ตีโต้หนึ่งพ่อแล้ว ตีโต้
โอเคดูนะครับตัวนี้70ตอนนี้ก็ฉีดน้อยครับ อันนี้ก็70ตัวนี้ก็70กว่า ครับผม ก็หัวเทียน เปลี่ยนเป็นหัวเทียนเข็มนะครับอะไรใหม่ครับ เอาซักใส่เลยหัวเทียนเข็ม แล้วก็หัวฉีดครับ เปลี่ยนหัวฉีด1หัวครับ หัวนี้ฉีดน้อยครับ แล้วก็อีก3หัวแล้วก็เปลี่ยนกรองให้ครับผม เนี่ยครับกรองใหม่เดี๋ยวขึ้นเครื่อง test ครับ ก็ test ใหม่ เปลี่ยนหัวเดียวนะครับเนี่ยตอนนี้ล้างเรียบร้อย เหลือแต่ใส่กรองแล้วก็ลอง test ดูครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน อะไรเก่าที่เปลี่ยนออกอยู่นี่หมด หัวเทียน4หัว หัวฉีดหัวหนึ่ง แล้วก็พวกกรองเนี่ยกรองเดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ใหม่ ครับ โอเคครับผมฉีดเท่ากันแล้วนะครับผมนะ ฉีดเท่ากันทุกหัวแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวประกอบ แล้วไปลองกันว่าจะหายไหมนะครับ ครับผม กรองใหม่ก็เปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยครับนะ หัวใหม่ก็เปลี่ยนเป็นกรองสแตนเลสนะครับ นะ ของมันเดิมมันมาเป็นพลาสติก ครับก็จะได้ใช้ยาวๆนี่ ทั้ง4หัวเลยนะครับ โอเคครับประกอบ ครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยอ้าวตายเลย เย้ นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว ไม่รั่ว เอาฝาครอบมาใส่แล้ว เรียบร้อยแล้วครับไม่สั่นละเดี๋ยวมาดูว่าไฟมีไฟโชว์ป่ะ โอ้นิ่งแล้วครับผมเดี๋ยวลองเปิดแอร์ดู โอเคครับดูรอบเครื่อง ปกติแล้ว โค้ดก็ไม่มีนะครับโค้ด ร้อยครับโค้ดก็ไม่มีแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวออกไปลองวิ่งครับผม จบเรียบร้อยกับ CRV 2008 นะครับ มาด้วยอาการเครื่องสั่นสะดุดเร่งไม่ขึ้น อันนี้ก็เรียบร้อย ครับผม CRV ก็ เรียบร้อยครับไปลองมา ก็เครื่องปกติแล้วนะครับผม เครื่องนิ่งไม่สั่นแล้วครับผมวิ่งปกติแล้วก็ ไฟก็ไม่โชว์แล้วนะครับผม โอเคปกติเครื่องนิ่งครับผม โอเคเรียบร้อยครับกับงาน ซ่อม บำรุงรักษาครับผม วันนี้ล้างมี เปลี่ยนหัวฉีดหัวหนึ่งแล้วก็ล้าง3หัวเปลี่ยนกรองทั้ง4ตัวนะครับผมแล้วก็ มีเพิ่มเติมก็เปลี่ยนหัวเทียนครับผม ก็เรียบร้อยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับผม